สวัสดีครับ ผมดีนจาก DH Journey นะครับผมวันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องอุปกรณ์ให้แสงสว่างสำหรับคนที่เวลาท่องเที่ยวป่าเขาในเมืองไทยใช่ไหมสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องเตรียมพร้อมนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ให้แสงสว่างเนาะเพราะว่าเวลาเราเดินทางเข้าป่าเนี่ยมันจะไม่มีไฟให้ใช้เอานะ คือแบบปลั๊กเปลักอะไรก็ไม่มีให้เสียบเราก็ต้องเตรียม power bank ไปเองเตรียมไฟไปเองเพราะกลางคืนมันก็จะมืดสนิทเลยอยู่ในเต็นท์เราก็จะมองไม่เห็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้พวกอุปกรณ์ไฟพวกนี้ให้แสงสว่างพวกนี้นะครับว่าผมเลือกใช้อะไรโดยอันแรกนะครับที่จะมาแชร์ให้ฟังนะครับก็จะเป็นลักษณะของโคมไฟ พลาสติก อันเล็กๆไม่ใหญ่มากปกติแบบนี้เลยนะฮะ โดยลักษณะของแสงไฟที่เขาให้นะก็จะเป็นแสงนวลๆออกสีส้มนิดๆนะครับไม่ได้ขาวแบบขาวจ้านะฮะ ก็แสงที่เขาให้ก็คือจะกระจายออกโดยรอบนะครับเพราะฉะนั้นโคมไฟแบบนี้จะเหมาะกับอะไรเหมาะกับการเอาไปวางตามจุดต่างๆบน tarp ได้นะครับนี่ใช่ไหม เพื่อให้แสงสว่างตามจุดต่างๆหรือเอาไปแขวนก็ได้เพราะว่า เขามีตัวเกี่ยวมาให้นะครับจะไปแขวนไว้ใต้ flysheet หรือแขวนไว้ในเต็นท์เราก็ได้แสงก็จะให้มาสว่างโดยรอบเต็นท์เลยนะแต่จะออกนวลๆแล้วก็ไม่ได้แบบสว่างจ้าสว่างมากหรือแบบเห็นทั้งเต็นท์เลยเนาะก็จะออกสลัวๆหน่อยนะครับซึ่งก็ดีครับไม่แสบตาสายตากลางคืนเราจะได้แบบไม่ต้องปรับตัวมากใช่ไหมสมมติเปิดมาปุ๊บมืดๆเลยเปิดมาปุ๊บโอ้โหสว่างจ้าสว่างโล่เลยมันก็สายตาปรับไม่ทันนะมี2ตัวให้ดูพกไปหลายตัวหน่อยวางตามจุดต่างๆเนี่ยครับสำหรับผมก็หุงตัวดีนตัวเนาะก็เอาไปใช้แยกกันบางทีมันก็อยากให้ไฟตามจุดต่างๆไม่เหมือนกันนะครับโดยวัสดุของเขาก่อนเลยตัวนี้เนาะอย่างตัวนี้เนาะวัสดุของเขาเนี่ยจะลักษณะเป็นพลาสติกเนื้อแน่นนะครับพลาสติกแข็งเนื้อแน่นข้างบนจะเป็นขุ่นๆไม่ใสเนาะเพื่อให้มีการ diffuse หรือกระจายแสงได้ดีนะครับแหล่งกำเนิดพลังงานจะมาจากถ่าน AA 3 ก้อนซึ่งนี่ตั้งแต่ซื้อมานี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะใช้มาหลายทริปแล้วก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดพลังงานทีเดียวนะฮะข้อดีก็ได้พูดไปแล้วส่วนข้อจำกัดของเขานะครับก็เรื่องมาจากของตัวฝา AA 3 ก้อนเนี่ยแหละทำให้บางทีเวลาเราเดินทางที่แบบต้องคำนึงถึงเรื่องน้ำหนักมากๆเดินไกลอุปกรณ์เยอะแบกเต็นท์ไปเองแบก flysheet แบกอะไรหลายๆอย่างแบกกล้องไปเองนะครับถือว่าตัวนี้ก็ยังมีน้ำหนักอยู่พอสมควรเพราะว่า มันต้องใช้ AA ถึง3ก้อนเลยเนาะถ้าเป็นไปได้ทางเลือกก็คืออาจจะเป็นแบบไฟที่แบบมีเป็นแบตลิเธียมนะครับหรือที่เกิดรุ่นที่มีราคาสูงกว่านี้เขาก็จะเป็นแบบปั่นให้พลังงานกลแล้วก็ไปชาร์จในตัวของโคมไฟเองแล้วก็ไปเปิดอย่างนั้นก็ดีแต่รู้สึกตัวนั้นน้ำหนักจะไม่ค่อยต่างกันแต่ก็คือไม่ต้องใช้ถ่าน AA ใช่ไหมล่ะเพราะบางทีถ้าสมมติเราไปเดินทางแล้วถ่านหมดล่ะทำยังไง ก็บางทีมันหาซื้อไม่ได้เนอะ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของเขานะครับ จบไปตัวแรกนะตัวต่อมาโอ้โหตัวนี้ผมได้มาด้วยการตั้งคำถามเลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราไปกันหลายคนแล้วบางทีเราจะทำอาหารกลางคืนมันสลัวสลัวเกินไปมองอะไรไม่ค่อยเห็นให้กำลังไฟไม่ค่อยพอนะครับผมก็เลยไปลองจัดตัวนี้มาจาก Shopee เนาะราคาไม่แพงมากวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ พลาสติกอ่อนๆนะเนี่ยพลาสติกอ่อนๆเป็นแท่งๆแบบนี้เป็นหลอด LED ให้แสงสีขาว เมื่อกี้จะข้อจำกัดใช้ถ่านใช่ไหมคราวนี้เราใช้เป็น power bank เป็นแหล่งกำเนิดไฟแทนนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ปั๊บ แสงสีขาวเห็นชัดเลยเวลาทำนู่นทำนี่นะครับเดี๋ยวปิดก่อนแสบตา ข้อดีของเขาเลยนะครับก็คือน้ำหนักเบา เบามากเลย เมื่อเปรียบเทียบกับก้อนเมื่อกี้เบากว่าก้อนเมื่อกี้อีกนะครับแล้วก็ให้แสงที่สว่างสว่างกว่าเมื่อกี้อีกนะข้อดีอีกอันนึงคือเขาจะมีรางข้างหลัง แล้วก็มีแม่เหล็กมาให้สองชิ้นนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปแปะกับตัวเสาค้ำไฟชีตได้เวลาทำอาหารหรือเวลาอะไรเงี้ยก็แปะไว้ สามารถให้เป็นแหล่งกำเนิดแสงหลักของแคมป์เราได้เลยนะก็เสียบกับตัว power bank ไว้ power bank ก็ไม่หมดง่ายๆหรอกเตรียมไปเป็นหมื่นมิลลิแอมป์นะครับซึ่งก็เยี่ยมเลยตัวนี้นะฮะอันไม่ใหญ่มากด้วยข้อจำกัดนะครับด้วยความที่วัสดุเขาไม่ได้แข็งแรงมากแล้วก็ออกแบบมาเป็นแบบแท่งอย่างเงี้ยเวลาเราจะพกพาใช่ไหมใส่กระเป๋าเป้ของเราบางทีถ้าเรายัดลงไปตรงๆในกระเป๋าเป้เลยมันก็จะเสียวๆมันจะงอจะหักอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับคำแนะนำก็คือถ้าเป็นไปได้อาจจะสอดไว้ข้างๆเป้เหมือนที่ใส่ขวดน้ำอย่างเงี้ยที่ใส่ขวดน้ำก็สอดไว้คู่กันเลยก็น่าจะ ลดโอกาสการแตกหักได้ดีขึ้นตัวนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าราคาไม่สูงด้วยและให้ไฟที่สว่างนะ ตัวต่อมาโอ้โหตัวนี้ไม่มีไม่ได้เลยครับไฟฉายคาดหัวตัวที่พูดมา2ตัวแรกเนี่ยคือไม่มีก็ได้ถ้าสมมติว่าทริปไหนเราไม่ได้แบบว่าจะไป entertain จริงไม่แบบว่า จะแบบ entertain นั่ง chill มีแสงสว่างทำอาหารอะไรขนาดนั้นขอแค่เน้นเบาที่สุดก็ตัวนี้เลยนะครับไฟฉายคาดหัว ข้อดีของการใช้ไฟฉายคาดหัวคือ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยมันคล่องตัวมากเราก็คาดหัวเป็นโลดปื๊ด นี่ เขาจะเหลือมือสองข้าง ไว้เลยนะครับก็คือเป็น hands-free เราจะสามารถที่จะหยิบจับนู่นจับนี่ได้ทำอาหารได้อีกเงี้ยเราก็จะเหลือมือไว้ทำอาหารถ้าแบบจะไปถ่ายดาวใช่ไหมเป็นพวกสายตากล้องถ่ายดาวตอนกลางคืนเงี้ยก็ต้องใช้เป็นพวกไฟฉายคาดหัวนี่แหละรวมถึง ไปเข้าห้องน้ำนะครับเวลาไปเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำอะไรก็ตามบางทีเราหิ้วของไปเยอะแยะไหมผ้าขนหนูตัวนึงนะครับจะแปรงสีฟันยาสีฟันอย่างเงี้ยเดินทางไปก็มีมือไว้ดีกว่ารวมไปถึงเวลาแบบเราอยู่ในเต็นท์อย่างเงี้ยครับเวลาเราอยู่ในเต็นท์เราต้องการที่จะหาของหรือจัดของอะไรก็ตามเนี่ยกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นใช่ไหมมีอันเนี้ยไฟฉายคาดหัวเนี่ยเขาจะไดเรกไปตามจุดต่างๆที่เราแบบเรามองเลยเนาะหยิบจับนู่นจับนี่ก็ สะดวก นะอันนี้ไม่มีไม่ได้การเลือกใช้งานก็ไฟฉายคาดหัวเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากในท้องตลาดนะครับแล้วก็รูปแบบก็มีทั้งที่แบบให้กำลังไฟที่สูงเลยส่องเห็นยันทะลุป่าเลยอย่างเงี้ยก็มีหรือที่เน้นแบบน้ำหนักเบามากๆเลยไม่ต้องให้ไฟแรงมากเหมือนตัวเนี้ยก็มีก็ต้องเลือกตามโจทย์การใช้งานอย่างตัวนี้ที่ผมเลือกใช้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Nitecore เนาะไซส์เล็กไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาคือมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีสามารถปรับระดับแสงสมมติเราอยู่ในเต็นท์ไม่ต้องใช้แสงเยอะก็ประมาณนี้ ออกไปข้างนอกใช่ไหมเดินเวลาเดินออกไปพงหญ้าอะไรก็ต้องใช้แสงที่มากหน่อยนะก็เปิดไว้สูงขึ้นหน่อยอย่างนี้ก็ได้จะได้มองเห็นได้ไกลขึ้นนะครับ สำหรับข้อจำกัดอย่างเจ้าตัวนี้ข้อจำกัดก็คือพอไปใช้งานจริงเนื่องด้วยขนาดเล็กเนาะแบตเตอรี่แค่600มิลลิแอมแปร์เวลาใช้ก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับสมมุติผมเปิดเบอร์3ไว้อย่างเงี้ยอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเขาก็จะ dim ไฟลงเองแล้วก็คือจะไม่ให้เปิดสุดแล้วพอ dim ไฟบางทีคือมันมองมันต้องการไฟไงนะตอนนั้น <laughs> มันก็แบบ เป็นข้อจำกัดจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเรารู้ว่าที่ที่เราจะไปอ่ะไม่ต้องเปิดไฟที่แบบมันต้องใช้เวลานานขนาดนั้นตัวนี้ก็โอเคแล้วก็ลองเลือกไปใช้ดูเพราะว่าน้ำหนักเบามากนะครับตัวถัดมาจะมีหรือไม่มีก็ได้ตัวนี้เป็นไฟแบบเอาไว้ประดับแคมป์ไม่เฉยนะครับซื้อมาเพื่อที่จะเอาไว้ตกแต่งให้มูดของแคมป์ดูอบอุ่นมากขึ้นเนาะจะเป็นไฟ หลอดเล็กๆนะหลอดเล็กๆเรียงกันเป็นสาย นะครับ เอาไว้โยงรอบแคมป์ได้แคมป์ที่สวยงามดูอบอุ่นนะครับอันนี้แต่ไม่ได้ให้แสงสว่างมากนะตัวนี้ เหมือนสร้างบรรยากาศเฉยๆตัวถัดมาตัวนี้ยังไม่เคยไปลองใช้นะครับจะเป็นตัวไฟ LED จาก Ulanzi นะเขาก็จะมีโหมดที่ให้แสงขาวนะโหมดแสงขาวกับโหมดที่ให้สีเป็นแบบสีฟ้าสีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเป็นโหมดให้สีแล้วก็เลือกสีได้ปรับสีได้พวกนี้ สีแดงสีส้มสีเขียวอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้จริงๆผมเอามาใช้ในงานวิดีโอเป็นหลักมากกว่าแต่ถามว่าเอาประยุกต์ไปเดินป่าได้ไหมก็ได้นะเพราะว่าน้ำหนักเบามากเลยแล้วก็เลือกกำลังได้ด้วยอยากได้สว่างอยากได้มืดเราก็ปรับเอาได้นะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแต่รุ่นนี้อาจจะให้กำลังไฟไม่เยอะนะแต่ว่าก็ประเภทนี้แหละประเภท LED นี่แหละข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับช่างภาพหรือตากล้องนะฮะหรือคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับแล้วอยากไปถ่ายภาพของ พวกดอกไม้หรือแมลง หรือถ่ายภาพ macro นะครับ เราสามารถใช้ LED ตรงนี้เป็นการเสริมให้เวลาเราถ่ายภาพนะดอกไม้เราเด่นขึ้น ฉากหลังมืดลงอย่างเงี้ยครับก็เป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ให้ภาพได้ ประโยชน์หลากหลายแหละเนาะ LED แบบนี้นะครับก็แนะนำไว้เผื่อใครจะเอาไปลองใช้ดูบ้างนะก็ประมาณนี้นะครับไฟที่ผมเลือกใช้นะครับถ้าสำหรับใครที่มีความเห็นหรือไปเที่ยวมาใช้ไฟแบบไหนก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะเพราะว่าแนวทางที่ผมเอามาแชร์เนี่ยคือมาจากประสบการณ์แล้วก็สไตล์การเดินป่าที่แบบไม่ได้หักโหมหนักมากไม่ได้ hardcore มากรวมไปถึงการใช้งานไฟพวกนี้ก็ไม่ได้เอาไปใช้แบบในการตั้งแคมป์จริงจังนะครับอย่างเช่นแบบเป็น car camp หรืออะไรแบบนั้นที่เขาจะมีเป็นไฟแบบตะเกียงเลยเนาะเป็นใช้แบบเตาแก๊สเล็กๆแล้วก็จุดเป็นไฟหลอดตะเกียงอะไรแบบนั้นนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ใช้แบบนั้นเนาะอันนี้ก็มาจากประสบการณ์นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แชร์ประสบการณ์กันได้คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าแบบใช้ไฟตัวไหนไม่ใช้ไฟตัวไหนไงเงี้ยก็บอกผมได้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมฝากกดติดตามสำหรับช่อง DH Journey ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์ต่างๆเหล่านี้ออกมาอีกนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย